ปีหน้าไต้หวันจะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีคนใหม่ ซึ่งล่าสุดเทอร์รี่กัว มหาเศรษฐีพันล้านของไต้หวัน แล้วก็เป็นผู้ก่อตั้งบริษัท ฟ็อกซ์คอนน์ ซึ่งเป็นซัพพลายเออร์รายใหญ่ให้กับบริษัท แอปเปิล เขาก็ประกาศตัวนะครับว่าจะลงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีไต้หวันในการเลือกตั้งปีหน้า ซึ่งเขาจะขอเป็นตัวแทนของพรรคก๊กมินตั๋ง ซึ่งเป็นพรรคฝ่ายค้านของไต้หวันอยู่ในขณะนี้ครับ เทอร์รี่กัวซึ่งลาออกจากตำแหน่งประธานบริษัท ฟ็อกซ์คอนน์ เมื่อปี 2019 เปิดเผยกับสื่อไต้หวันว่าเขาจะเป็นตัวแทนของพรรคก๊กมินตั๋งลงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีไต้หวันในปีหน้า โดยเขามีท่าทีที่จะประนีประนอมแล้วก็เป็นมิตรกับจีนมากกว่ารัฐบาลชุดนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นจุดยืนที่อยู่คนละขั้วกับพรรคประชาธิปไตยก้าวหน้า หรือพรรค DPP ของไช่อิงเหวินที่มีจุดยืนสนับสนุนให้ไต้หวันเป็นเอกราชจากจีน กัวย้ำนะครับว่าตอนนี้มีความจำเป็นอย่างมากที่จะต้องบอกประชาชนคนรุ่นใหม่ชาวไต้หวันให้รู้ว่าเป็นเรื่องอันตรายอย่างมากที่จะลงคะแนนเสียงให้กับพรรค DPP ที่สนับสนุนเอกราชของไต้หวันที่มีแต่จะก่อให้เกิดกระแสเกลียดชังแล้วก็ต่อต้านจีนมากกว่านี้ พร้อมทั้งบอกว่าสันติภาพเป็นสิ่งที่ชาวไต้หวันไม่อาจมองข้ามและประชาชนต้องเลือกในสิ่งที่ถูกต้อง ก่อนหน้านี้กัวเคยประกาศตัวชิงตำแหน่งประธานาธิบดีไต้หวันมาแล้วในปี 2019 หลังจากที่เขาก้าวลงจากตำแหน่งประธานของบริษัท ฟ็อกซ์คอนน์ แต่ว่าเขาก็ต้องถอนตัวออกไปหลังจากที่ไม่ได้รับเสียงสนับสนุนให้เป็นตัวแทนของพรรคก๊กมินตั๋งในครั้งนั้น ซึ่งตอนนี้ทางพรรคก๊กมินตั๋งก็กำลังอยู่ระหว่างสรรหาผู้ที่จะเป็นตัวแทนของพรรคลงสมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีในการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในเดือนมีนาคมปีหน้า ซึ่งนอกจากเทอร์รี่กัวคนนี้แล้ว
ค่ะ
ก็ยังมีโหโยอี้ซึ่งตอนนี้ดำรงตำแหน่งเป็นนายกเทศมนตรีนครไทเปใหม่ที่ถูกมองว่าเป็นตัวเต็งของพรรคก๊กมินตั๋งด้วย
ก็ยังไม่เป็นที่แน่นอนนะคะว่าเทอร์รี่กัวเนี่ยจะได้รับนะคะ หน้าที่ในการที่จะลงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีนะคะของพรรคก๊กมินตั๋งหรือเปล่าเพราะว่าก็มีตัวเต็งอยู่นะคะคือโหโยอี้แต่ว่าทางด้านพรรค
ครับ
DPP ล่ะเขาได้มีการเลือกแล้วค่ะคือเลือกวิลเลียมไล่นะคะหัวหน้าพรรคซึ่งเป็นรองประธานาธิบดีไต้หวันคือเป็นรองไช่อิงเหวินอยู่ตอนนี้เนี่ยเป็นผู้สมัครประธานาธิบดีของพรรคแล้วคือทางด้านเทอร์รี่กัวเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเขามีเป้าหมายในการที่จะลงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีไต้หวันในครั้งนี้ว่าอย่างนี้เขาบอกว่าเขาต้องการที่จะลุกขึ้นมาแก้วิกฤตที่นักการเมืองไม่สามารถทำได้และเขาเสียใจที่เคยลาออกจากพรรคเมื่อ4 ปีที่แล้วหลังจากที่ไม่ได้เป็นผู้สมัครของพรรคพร้อมทั้งประกาศว่าถ้าหากว่าครั้งนี้เนี่ยเขาได้รับเลือกให้เป็นตัวแทนพรรคก๊กมินตั๋งเขาจะพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อผนึกกำลังของพรรคการเมืองทั้งหลายที่ไม่ได้อยู่ฝั่งเดียวกับ DPP เพื่อสามารถเอาชนะเลือกตั้งในปีหน้า แต่ถ้าหากว่าผลโพลบ่งชี้ว่านายโหเนี่ยมีคะแนนนำนิยมที่นำหน้าเขา และได้รับเลือกเป็นตัวแทนพรรคเขาก็พร้อมที่จะสนับสนุนนายโหนะคะ ซึ่งการเลือกตั้งประธานาธิบดีไต้หวันในปีหน้านี่นะคะ ถือว่าเป็นตัวแปรนะคะ แล้วก็จุดเปลี่ยนสำคัญมาก ๆ ที่เราจะรู้ว่าท่าทีของจีนในการที่ตั้งเป้าว่าจะรวมไต้หวันเนี่ยนะคะ มาเป็นจีนเดียวเนี่ยนโยบายจีนเดียวเนี่ยสุดท้ายเขาจะเป็นยังไง เพราะว่าถ้าสุดท้ายนะสมาชิกของพรรคก๊กมินตั๋งเนี่ยนะคะ ซึ่งมีท่าทีประนีประนอมกับจีนเนี่ยนะคะ
ครับ
ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีไต้หวันเนี่ยการเจรจาทุกอย่างเนี่ยมันอาจจะง่ายขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องติดตามนะคะ
ครับ